ด้วยรากฐานทางอารยธรรมพุทธอันมั่งคั่ง พม่าจึงเต็มไปด้วยเจดีย์สีทองอร่ามตา พม่าคือหนึ่งในประเทศสมาชิกอาเซียนที่กำลังเนื้อหอม และเป็นที่หมายปองจากหลายประเทศที่อยากจะเข้าไปช่วยเหลือ และมีส่วนร่วมในการฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังจากที่ปิดตัวเองมานานครับ จะว่าไปแล้วก็นับตั้งแต่องซานซูจี อดีตผู้นำฝ่ายค้านได้รับอิสรภาพ หลังจากถูกกักบริเวณอยู่ในบ้านพักมานานกว่า สิบ ปี จนเป็นข่าวใหญ่ข่าวดังไปทั่วโลก และวันนี้หลายประเทศจึงค่อยๆคลี่คลายมาตรการคว่ำบาตรต่อรัฐบาลพม่า ถือเป็นสัญญาณชัดเจนในทางการเมืองที่มีส่วนสำคัญต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของพม่าครับ พม่ามีพรมแดนติดกับไทยทางตะวันตกยาวถึง สองพันสี่ร้อย กิโลเมตร ซึ่งจะมี สิบ จังหวัดของไทยที่มีพรมแดนติดต่อกันกับพม่านะครับ ตั้งแต่ภาคเหนือลงมานั่นก็คือเชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ตาก กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และ RANONG ครับ พม่ากับไทยจึงมีความใกล้ชิดกันมาก ทั้งในด้านเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรมครับ จากสถิติที่ผ่านมา พม่าเป็นคู่ค้าสำคัญของอาเซียนครับ และไทยก็ถือเป็นคู่ค้าลำดับต้นๆของพม่า เศรษฐกิจการค้าของทั้งสองประเทศมีแนวโน้มพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น โดยเฉพาะด้านการค้าชายแดนระหว่างไทยกับพม่าด้วยนะครับ สัปดาห์นี้ ASEAN Journey เราเดินทางมาที่จังหวัด RANONG เพื่อสำรวจเส้นทางการค้าการท่องเที่ยว และความสัมพันธ์สองฝั่งชายแดน ระหว่างจังหวัด RANONG ของไทยกับเกาะสองของพม่ากันครับ การเดินทางข้ามไปยังเกาะสองนั้นไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ เพียงมีบัตรประชาชนเท่านั้น ก็สามารถจัดการทำเอกสารผ่านแดนชั่วคราวข้ามไปยังเกาะสองได้แล้วครับ จากนั้นเมื่อเราผ่านการตรวจคนเข้าเมืองแล้ว เราก็จะไปลงเรือซึ่งใช้เวลาการเดินทางไม่นาน ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีครับ ซึ่งขณะที่นั่งเรือไปฝั่งเกาะสองของพม่านั้น ก็มองเห็นถึงทิวทัศน์อันงดงามของสองฝั่ง ทั้ง RANONG และพม่าครับ เกาะสอง หรือในภาษาพม่าที่เรียกว่าเกาตอง หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ Victoria Point เป็นเมืองชายแดนที่อยู่ใกล้กับจังหวัด RANONG ที่มีแม่น้ำกะบุรีที่ไหลลงสู่ทะเลอันดามัน เป็นเส้นทางเชื่อมโยงกันมาอย่างช้านาน ประชากรชาวพม่าบนเกาะสองกว่า สองแสน คน ประชากรกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังคงยึดอาชีพทำการเกษตรเป็นหลัก ส่วนการค้าขายนั้นสินค้าส่วนใหญ่ก็มาจากจังหวัด RANONG นะครับ และก็เป็นที่น่าภูมิใจก็คือคนพม่ามั่นใจนะครับว่าสินค้าไทยมีคุณภาพมากกว่าสินค้าประเทศอื่นๆ โดยเฉพาะสินค้าประเภทของกิน พวกเขามั่นใจมากครับ อดีตของพม่าผ่าร้อนผ่าหนาวมามากมายหลายครั้ง ทั้งจากการรุกรานของอังกฤษและญี่ปุ่น รวมทั้งปัญหาชนกลุ่มน้อยในประเทศ และต่อมาก็ต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนของเสถียรภาพทางการเมืองการปกครอง นโยบายปิดประเทศของรัฐบาลทหาร ส่งผลกระทบให้การพัฒนาประเทศเป็นไปอย่างล่าช้า ครั้งหนึ่ง ความระส่ำระสายของประเทศพม่าที่มีมาช้านานเหล่านี้ ส่งผลให้สหประชาชาติเคยจัดให้ประเทศพม่า เคยอยู่ในกลุ่มประเทศที่ด้อยพัฒนาที่สุดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด หรือปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ไม่น่าเชื่อนะครับว่า ณ ปัจจุบันนี้ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ประเทศพม่ากลายเป็นพื้นที่เป้าหมายสำคัญของนักลงทุนต่างชาติ ที่สนใจจะเข้ามาทำธุรกิจ ทั้งสร้างใหม่และต่อยอดจากทรัพยากรธรรมชาติของประเทศพม่า ที่ยังคงมีอยู่มาก ดังนั้นนับจากนี้ไป ประเทศพม่าจึงเป็นที่จับตามองว่าประเทศกำลังจะก้าวไปข้างหน้าอย่างไร หลังจากเปิดประเทศทำให้การเดินทางเข้ามาที่นี่ของทีมงานมีความสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ รวมทั้งการถ่ายทำในสถานที่ต่างๆของเกาะสองครับ จากที่เมื่อก่อน การเผยโฉมหน้าต่อสื่อมวลชนนั้นถูกปิดกั้น หรือแม้กระทั่งรูปของอดีตผู้นำนายพลองซานและนางองซานซูจี ก็ได้รับการตีพิมพ์ลงบนปฏิทิน และลายเสื้อที่ระลึกนะครับ เราเริ่มเห็นแล้วนะครับว่าอนาคตอัตราการเติบโตด้านการท่องเที่ยวของเกาะสองจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ เจดีย์บิดอเอถือเป็นศาสนสถานสำคัญของชาวเกาะสองที่เป็นเสมือนแหล่งรวมความศรัทธาและศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธที่นี่นะครับ ความจริงแล้วไม่ว่าเราจะเดินทางไปที่ไหนของประเทศพม่า เจดีย์สีทองอร่ามตาก็ยังเป็นจุดหมายปลายทางของผู้มาเยือนได้ทุกครั้ง
ตามนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการให้ครัวไทยไปครัวโลก หลายหน่วยงานจึงได้ส่งเสริมและสนับสนุนอุตสาหกรรมอาหารไทยเข้าสู่ตลาดโลก เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคทั้งชาวไทยและต่างประเทศ กรมวิชาการเกษตรจึงได้ดำเนินงานตามแนวนโยบายของรัฐบาล เพื่อให้บรรลุเป้าหมายครัวไทยไปครัวโลก โดยให้ความสำคัญในทุกด้าน อาทิความปลอดภัยด้านอาหาร ความมั่นคงด้านอาหาร การเป็นผู้นำด้านการผลิตพืชอาหารในภูมิภาคอาเซียน ที่กำลังจะรวมตัวเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในเวลาอันใกล้นี้
กรมวิชาการเกษตรเนี่ยได้ดำเนินการโครงการอาหารปลอดภัยเนี่ยมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เพื่อตามนโยบายของรัฐบาลที่จะผลักดันให้ประเทศไทยเป็นครัวของโลกนะคะ การดำเนินการที่ผ่านมาก็จะเห็นได้ว่าได้รับผลตอบรับเป็นที่น่าพอใจ โดยดูจากจำนวนเกษตรกรและผู้ส่งออกเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจและตระหนักดีถึงความสำคัญในการผลิตที่มีคุณภาพและปลอดภัยมากขึ้นนะคะ กรมวิชาการเกษตรก็จะต้องไปควบคุมดูแลระบบการตรวจสอบรับรอง ห้องปฏิบัติการที่ตรวจสอบรับรองของภาคเอกชน ซึ่งเราได้ถ่ายโอนออกไปแล้วเนี่ยนะคะ ให้มีมาตรฐานสากล ไอ เอส โอ ไอ อี ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า มากขึ้นนะคะ เพื่อให้การตรวจสอบรับรองเนี่ยเป็นไปโดยรวดเร็ว แม่นยำและมีประสิทธิภาพ เพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นกับประเทศคู่ค้านะคะ แล้วก็เพื่อให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นต้นแบบ ของมาตรฐานของห้องปฏิบัติการการตรวจสอบสินค้าเกษตร ในระดับอาเซียนนะคะ
<laughs>
ที่เกาะสองแห่งนี้เราได้พบเห็นวิถีชีวิตชาวพม่าที่เรียบง่ายครับ ทั้งการกิน การอยู่ และการค้าขายครับ นอกจากการทำเกษตร ทั้งยางพาราและปาล์มน้ำมันที่มีมากในเกาะสองแล้ว มาเกาะสองคราวนี้ เราได้ไปสำรวจตลาดการค้าของเกาะสองกันด้วยนะครับ คนที่นี่ค้าขายสินค้าที่คุ้นหูคุ้นตาเราเป็นอย่างมาก ทั้งสินค้าอุปโภคบริโภค ส่วนใหญ่เป็นสินค้าที่มาจากไทยครับ ซึ่งก็ข้ามแดนผ่านมาเพียงไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง จากฝั่งจังหวัด RANONG ครับ ในวันนี้การค้าขายระหว่างเกาะสองและ RANONG ยังคงดำเนินไปได้ด้วยดี และหวังผลที่จะพัฒนาได้มากยิ่งขึ้น เพื่อรองรับการเปิดตลาดอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ซึ่งเรื่องนี้หน่วยงานภาคเอกชนอย่างหอการค้าจังหวัด RANONG ก็ตื่นตัวไม่น้อย ที่จะรับมือกับการค้าชายแดนและการส่งเสริมเศรษฐกิจระหว่างกันครับ เราคิดว่าการรวมตัวกันของประเทศในกลุ่มอาเซียนเนี่ยมันจะทำให้ชาว RANONG ต้องปรับตัวเยอะไหมฮะ
คิดว่ายังต้องปรับอีกเยอะมากเลยค่ะเพราะว่าถ้าไม่ปรับเนี่ยเราก็จะเสียเปรียบนะคะ
ครับ
แล้วก็ต้องต้องคิดแบบ win-win นะคะ อาจจะต้องจอยเวนเจอร์กันด้วยซ้ำไปนะคะ
หมายถึงว่าร่วมกัน
ร่วมกันที่จะทำธุรกิจร่วมกันต่อไป
ครับ
เพราะว่าเราคงต้องเปลี่ยนบทบาทจากเป็นผู้ผู้ประกอบการที่เป็นโบรกเกอร์อย่างเดียวไม่ได้แล้วนะคะ ต่อไปเราอาจจะต้องร่วมทำธุรกิจร่วมกับเขา ตอนนี้จริงๆเกาะสองก็จะมีโอกาสนะคะ จริงๆก็เป็นคนไทยนะคะ เข้ามาลงทุนสร้างโรงไฟฟ้าอยู่ที่เกาะสองตรงข้างหลังเกาะนะคะ
ครับ ครับ
อีกไม่กี่วันเนี่ยชาวเกาะสองก็จะมีโอกาสดี
ครับ
และทุกวันนี้จะต้องกลางวันมีไฟเกิดจากไฟปั่นทั้งนั้นเลยแต่ต่อไปก็ได้ไฟไฟในราคาที่ถูกลงก็เป็นโรงไฟฟ้าถ่านหิน
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นคนไทยมาลงทุนก็มูลค่า สองร้อย กว่าล้าน
ครับ
นะคะ
อย่างที่เมื่อกี้บอกว่าสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นการทำธุรกิจในลักษณะที่เป็นโบรกเกอร์หรือว่าหมายหมายความว่าเป็นเหมือนกับเป็นลักษณะพ่อค้าคนกลาง
ค่ะ ค่ะ
แล้วต้องเปลี่ยนมาทำเป็นการร่วมเป็นการร่วมทำธุรกิจนี่คือคือหมายความว่าไงครับ
ที่ RANONG เองก็ไม่ค่อยมีพื้นที่นะคะ
ครับ
ฉะนั้นโอกาสที่ว่าตอนนี้อยากจะมาสัมปทานปลูกยางพาราปลูกปาล์มที่เกาะสองก็ก็มีโอกาสมากขึ้น ตอนนี้รัฐบาลก็เปิดให้ภาคเอกชนเข้าไปสัมปทานที่เช่าที่ สามสิบ ปี แล้วก็ให้คนไทยเนี่ยเข้ามาถือหุ้นร่วม ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคน RANONG กำลังจ้องๆอยู่ก็อยากจะมาลงทุนนะคะที่จะปลูกยางพาราปลูกปาล์มรวมถึงการสร้างโรงงานแปรรูปน้ำมันปาล์มด้วยนะคะในเร็ววันนี้
หมายความว่าทางรัฐบาลของพม่าเนี่ยเปิดโอกาสให้คนไทยเข้ามาทำธุรกิจแต่ว่าต้องมีการถือหุ้นร่วมกับชาวพม่า
ใช่ค่ะ ค่ะ ถือหุ้นร่วมระหว่างชาวพม่าค่ะแต่เขาก็ดีนะคะกำหนดค่อนข้างชัดเจนที่ดินของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะสัมปทานสามสิบปีไม่มีการขายของเราเนี่ยซื้อขายออกนะคะค่อยๆขยับขยับจากอะไร
ครับ <laughs> ครับ
มาเป็นจนในที่สุดมีโฉนดแต่ของที่นี่ไม่มีโฉนดโฉนดทุกแปลงเป็นของรัฐบาลหมด
คือให้เฉพาะสิทธิในการใช้
เมื่อครบ ให้สิทธิในการใช้อย่างเดียว
แต่ไม่ได้ให้กรรมสิทธิ์
ไม่ได้ให้กรรมสิทธิ์ค่ะเพราะฉะนั้นเห็นเห็นถึงความชัดเจนของเขามันเป็นการพัฒนาแบบยั่งยืนกว่า
นอกจากการทำการค้าธุรกิจร่วมกับเกาะสองแล้วหอการค้าจังหวัด RANONG ยังได้ร่วมมือกับหอการค้าทวายและมะริด เป็นการจับคู่ทางธุรกิจเพื่อเพิ่มศักยภาพให้แก่นักธุรกิจจังหวัด RANONG นะครับ ซึ่งได้มีการต่อยอดและเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้ามากขึ้น สำหรับทิศทางในอนาคตด้านการค้าระหว่าง RANONG และเกาะสองก็น่าจับตามองยิ่งนักครับเพราะจะช่วยส่งเสริมให้เศรษฐกิจของทั้งสองประเทศเติบโตได้มากยิ่งขึ้นครับ
แต่ว่าจริงๆคุณภาพชีวิตเป็นความสุขในประเทศไทยพี่ก็อยากจะรณรงค์ที่พวกต่าง
แล้วทิศทางการขายของระหว่างเกาะสองกับ
ค่ะ
RANONG ในอนาคตนี่มันจะเป็นไปยังไงบ้างครับ
ค่ะจริงๆแล้วในในบทบาทของประธานหอการค้านะคะจังหวัด RANONG เนี่ยมีท่าเรือน้ำลึกซึ่งสร้างมาสิบกว่าปีแล้วลงทุนไปเป็น
ครับ
สองพัน ล้านนะคะเรายังใช้ประโยชน์ได้น้อยเนื่องจากว่าอย่างที่บอกว่าเรายังไม่ได้ขับเคลื่อนเรื่องของเอ่อการทำระบบโลจิสติกแบบลักษณะเป็นเรือตู้สินค้านะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีเรือตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยต่อไปในอนาคตสินค้าหนักจะได้ไม่ต้องไปอ้อมสิงคโปร์ซึ่งใช้เวลาค่อนข้างนานนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเจรจาสายการเดินเรือต่อไปถ้าเกิดคิดว่าถ้าเกิดสิ้นปีนี้มีการเจรจาและมีความเชื่อมั่นมากขึ้นจะมีสายการเดินเรือเกิดขึ้นมันสินค้าหนักไม่ว่าจะเป็น สินค้าที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ๆหรือว่าสินค้าที่มาจากทางแหลมฉบังรวมถึงสินค้าอุปโภคต่างๆเนี่ยถ้ามีเรือเรือลักษณะเป็นเรือตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยจะไปจะมาออกที่ port RANONG เนี่ยค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะมูลค่าทางการค้าเราก็จะได้ไม่เสียดุลการค้าด้วยต่อไปก็มูลค่าการส่งออกก็จะมากกว่านำเข้าค่ะ
ครับ ครับแล้วถ้าเกิดจะพูดถึงประเภทของสินค้าบ้างนะครับว่าในอนาคตจะมีการแลกเปลี่ยนสินค้าอะไรกันบ้าง
ค่ะจริงๆแล้วนะคะมูลค่าทางส่งออกของจังหวัด RANONG ตอนนี้มากที่สุดก็คือน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะซึ่งเราก็น้ำมันเชื้อเพลิงทั้งหมดที่ใช้ในในพม่านะคะเกาะสองมะลิทวาย ออกจาก RANONG หมดเลยนะคะใน port และตอนนี้เราก็กำลังจะมีคลังน้ำมันที่เกิดขึ้นใหม่ตรงใกล้ๆท่าเรือต่อไปเนี่ยเราก็จะเป็นท่าเรือ support น้ำมันที่จะส่งให้กับประเทศพม่าเป็นหลักค่ะ
ครับ เอ๊ะแล้วผมเข้าใจถูกป่าวว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าที่ไทยนำเข้ามากที่สุดนี่คือก๊าซธรรมชาติใช่ไหมครับ
ก๊าซธรรมชาตินำเข้า
นำเข้าจากพม่าเนี่ย
อืมมูลค่าการนำเข้าก็จะเป็นก๊าซธรรมชาติแต่ว่าเยอะ
เยอะสุดใช่ไหมฮะแต่ว่าเขานี่คือนำเข้าน้ำมันจากเราเหรอ
ค่ะ ใช่
น้ำมันอะไรครับพี่เป็น
น้ำมันน้ำมันดีเซลเนี่ย
น้ำมันดีเซลเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าก๊าซธรรมชาตินี่คือเรานำเข้าจากเขา
เราเรานำเข้าจากเขาธรรมชาติอยู่ค่อนข้างมากนะคะแล้วก็ อย่างที่บอกว่า
นอกจากการค้าขายและการทำธุรกิจร่วมกันแล้วจังหวัด RANONG และเกาะสองยังมีความเชื่อมโยงกันในอีกหลายด้านนะครับทางด้านการทำประมงและความร่วมมือด้านแรงงานพม่า ขณะที่ด้านการท่องเที่ยวเกาะสองกำลังปรับตัวเป็นสนามบินระหว่างประเทศเพื่อรองรับการท่องเที่ยวและการเติบโตทางเศรษฐกิจในอนาคต นอกจากนี้หอการค้าจังหวัด RANONG ยังบอกกับเราอีกนะครับว่าขณะนี้มีคนสนใจโครงการท่าเรือน้ำลึกทวายและนิคมอุตสาหกรรมทวายค่อนข้างเยอะ ซึ่งจากเกาะสองเดินทางไปทวายใช้เวลาเพียงครึ่งชั่วโมงเท่านั้น ถ้าหากพัฒนาให้สนามบินทั้ง RANONG และเกาะสองเป็นระบบสากล สามารถออกวีซ่าไปมะริดทวายและย่างกุ้งได้ จะส่งผลดีต่อการท่องเที่ยวรวมทั้งการค้าและการลงทุนเป็นอย่างมาก พม่าได้เตรียมตัวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนอย่างเต็มที่ครับโดยเร่งพัฒนาระบบการเงินให้มีความเป็นสากลมากขึ้นเช่นพัฒนาระบบอัตราแลกเปลี่ยนให้มีอัตราเดียวการเชื่อมต่อกับระบบการชำระเงินกับกลุ่มประเทศอาเซียนผ่านการใช้บัตรเดบิตและบัตรเครดิตครับ ความเป็นไปได้ในอนาคตอันใกล้ การมุ่งเน้นพัฒนาการค้าชายแดนให้มีประสิทธิภาพที่เข้มแข็งยิ่งขึ้น ระหว่าง RANONG เกาะสอง น่าจะนำไปสู่เศรษฐกิจที่เติบโตอย่างมั่นคงทั้งสองประเทศครับ และแน่นอนว่าด้วยศักยภาพที่จังหวัด RANONG และเกาะสองมีอยู่นั้น ย่อมเป็นอีกหนึ่งความหวังที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจการค้าในภูมิภาคให้เติบโตมากยิ่งขึ้นครับ
การจัดตั้งประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนถือเป็นก้าวสำคัญในการร่วมมือกันของภูมิภาคอาเซียนและเป็นโอกาสที่ดีของเกษตรกรไทยที่จะพัฒนาและเติบโตในรูปของเกษตรกรรมแบบใหม่ๆอาทิเช่นเกษตรพันธสัญญาซึ่งเป็นระบบการเกษตรที่มีการทำสัญญาซื้อขายผลผลิตล่วงหน้าระหว่างฝ่ายเกษตรกรกับคู่สัญญาซึ่งเป็นรูปแบบที่ทั่วโลกให้ความสำคัญ
จริงๆเกษตรพันธสัญญาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราอยากให้เกิดมานานแล้วนะครับแล้วเราเรียกเราเรียกภาษาอังกฤษว่า contract farming นะครับก็คือสัญญาระหว่างผู้ผลิต กับผู้ค้า นะครับโดยผู้ค้าอาจจะบอกว่าปัจจัยการผลิตเป็นอย่างนี้นะครับประกันราคาในลักษณะนี้รับซื้อรับซื้อผิดผิดผลคืนในลักษณะอย่างนี้นั่นคือเป็นลักษณะการค้ายกตัวอย่างที่ชัดเจนที่จะมีผลกระทบเมื่อรวม เอ อี ซี นะครับเช่นตัวอย่างข้างหลังผมเนี่ยจะเป็นแปลงลูกผสมนะครับเป็นแปลงผลิตลูกผสมข้าวโพดนะครับเลี้ยงสัตว์ฐานการผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในอนาคตถ้าเมื่อรวมประเทศ อี อี ซี เนี่ยมีแนวโน้มชัดเจนเลยครับว่าประเทศเพื่อนบ้านที่มีต้นทุนราคาถูกกว่าความอุดมสมบูรณ์ของดินดีกว่าเนี่ยฐานการผลิตก็จะมูฟไปสู่ประเทศเพื่อนบ้านเราก็ไปทำพันธสัญญากับเกษตรกรเพื่อนบ้านว่าเราจะเอาเอาไอ้ตัวนี้มาให้ผลิตและรับซื้อคืนในราคาเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นต่อไปประเทศไทยอาจจะเปลี่ยนคือประเทศไทยเป็นศูนย์กลางเรื่องเมล็ดพันธุ์แต่ว่าเอาประเทศเพื่อนบ้านเป็นผู้ผลิตให้แล้วเราก็สามารถจะกระจายตรงนี้สู่ใช้ในประเทศสู่ต่างประเทศสู่สู่สู่ตลาดโลกได้
หากการทำสัญญาระหว่างธุรกิจกับเกษตรกรมีความโปร่งใสเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายแล้วการทำเกษตรพันธสัญญาจะสามารถช่วยเหลือสนับสนุนผลผลิตของเกษตรกรทำให้คุณภาพชีวิตของเกษตรกรดีขึ้นชุมชนก็จะเข้มแข็งและยั่งยืน ชมรายการย้อนหลังหรือร่วมเสนอความคิดเห็นติชมรายการได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อาเซียนเจอร์นี หรือทางอีเมล อาเซียนเจอร์นี แอท จีเมล ดอท คอม